เหลืออะไรในเนี้ยอุ้ย นี่อะไรอ่ะ น่ะ น่ะ อุ้ยเดี๋ยวตกนะ อ๋อเขาใส่ที่ดักปลา ที่ดักปลา Teddy Teddy ไปเอาไม่ได้นะ ตกนะลูกตกนะ อ๋อ ที่ดักปลา Teddy อยากรู้อะนะเฝ้าซะเลย อะไรนะน่ะ มีปลาไหมนะ มีปลาไหมนะ <laughs> ฮะ อ๋อ นี่เขาดักปลาแบบนี้ Teddy Teddy เดี๋ยวตก Teddy Teddy ครับ เอาจนได้ เดินไม่ได้เลยนะเนี่ย ฮะ จะเอาไม้ไปทำอะไร ฮะ ไปเลยปะ ปะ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  ไปเลยลูกเร็ว ไป Teddy เดี๋ยว ปะ น่ะอะไรวะเนี่ย นอนทับแบบนี้คืออะไรอีกอะ ฮะเจออะไรอีกอะเจออะไรอะ ฮะ เจออะไรอะ Teddy นอนทับอะ โอ้ยเนาะ สงสัยตรงนี้แหละ สงสัย สงสัยที่เขาดักปลาเนาะ ไปไม่ได้นะ เดี๋ยวตกนะลูกนะ Teddy สงสัยอะเนาะ น่าสงสัยว่างั้นเถอะ เออจะไปเอาให้ได้ No นะ no นะ no นะ ไม่ไปลูกไม่ไปป่ะ ไปเร็วไปเร็วตกตกตก เอ๊ะ Teddy มามาตกแล้วน่ะ ตกแล้วน่ะ ตกอู้อู้อุ้ยตกลูกมามามาเร็ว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  โอ้ยเนาะ เออ จะไปเอาอันนี้ เอาหญ้า ว่าสงสัยปลาไม่ใช่จะไปเอาหญ้า เอาเอาเอา เด็กคนนี้เนาะ ไป ไปเร็วไปไป ไปลูกไป ไปไป <laughs> อ่ะดูดูดู Teddy ดู Teddy ดิ โอ้ดู Teddy ดู Teddy Teddy มา Teddy ครับ ร่วงลงไปนะ Teddy นะ จะเอาอะไรวะน่ะ ฮะ จะเอาอะไรน่ะฮึ น้องจะเอาอะไรลูก เออนะ อ่ะนั่งเฝ้าไปจะเอาอะไร ไปเร็วปะกลับบ้านแล้วปะ นี่ไม่มีปลาหรอก ไปเร็วไปเร็ว ไปลูกปะ เห็นอะไรนะ <laughs> อะไร